สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายแก้วตังตัง family นะคะ วันนี้วันที่ 29 มีนานะคะ 2566 นะคะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ พ่อควานแม่ควานนะคะ ก็ พาพ่อพ่อแม่แม่มา เยี่ยมชมบ้านของพ่อควานแม่ควานนะคะ ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ก็พาพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ มาเยี่ยมชมบ้านของพ่อควานแม่ควานนะคะ ตอนนี้ก็ ชำรุดมากเลยนะคะปลวกกินหมดแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้เขาก็ แตกนะคะ แตกแยกออกจากเสานะคะ เพราะว่าดินทรุดนะคะ ดินก็จะสไลด์ลงไปด้วยนะคะ นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าช่วงข้างหลังนี่นะคะ ดินสไลด์เข้าไปในบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ดินสไลด์เข้าไปนะคะ นี่นะคะก็ แตกหมดแล้วนะคะ เพราะว่าดินทรุดนะคะ ดินทรุดหนักเลยนะคะ ก็ค่อนข้างจะ แตกมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปรับชมด้านในนะคะ ด้านในกันเนาะนะคะ เนี่ยนะคะ หน้าต่างก็ ไปหมดแล้วนะคะ หน้าต่างก็พังหมดแล้วนะคะ อันนี้หน้าต่างบ้านนะคะ พังหมดแล้วนะคะ ปลวกก็กินหมดนะคะ นี่ก็จะเป็นในบ้านนะคะ ในบ้านนะคะ ประตูหลังบ้านก็ พังหมดแล้วนะคะ เพราะว่าปลวกกินนะคะ แล้วก็ดินทรุดนะคะ ดินทรุด ตรงนี้นะคะ ดินก็จะสไลด์ลงมา ช่วงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะ พื้นบ้านเราก็ทรุดแตกไปหมดนะคะ ดินก็จะทรุดเข้ามาในนี้นะคะ ทั้ง ปลวกนะคะ ทั้งมอดก็ จัดการเรียบร้อยนะคะ ก็ รับประทานไม้นะคะ บ้านของแม่ควานพ่อควานหมดเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ประตู หลังบ้านนะคะ แล้วช่วงนี้ก็ จะแตกแยกออกจากกันนะคะ อ๋อ ค่อนข้างจะ หนัก เอาเรื่องเลยนะคะ เพราะว่าแม่ควานพ่อควานแม่ควานก็ไม่ได้ มาอยู่นานแล้วนะคะ ก็10 กว่าปีแล้วนะคะ ไม่ได้มา อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าแม่ควานพ่อควานก็ไปอยู่ที่พัทยานะคะ พาพี่พลายแก้วเนาะกับครอบครัวไปทำมาหากินที่นั่นนะคะ ก็ถ้าเรามีความพร้อมเราก็ว่าจะมาซ่อมแซมนะคะ ซ่อมแซมให้ บ้านพออยู่ได้นะคะ เด็กๆก็อยากกลับมาบ้าน นี่ก็จะไปดูชั้นบนนะคะ ชั้นบน นี่นะคะ ก็จะ แตกออกหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะ เป็นพวกปลวกพวกมอดนะคะ ก็ กิน ด้านบนนะคะ กินด้านบนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ผุพังหนักมากเลยนะคะ มันก็จะเป็นชั้นบนนะคะ ชั้นบนเราก็ เปิดหมดแล้วนะคะ เพราะว่าฝนมาทีไรก็ พังหมดนะคะ เนี่ยค่ะ นั่นนะคะ ก็เปิดหมดแล้วนะคะ มีรอยปลวกรอยมอดกินนะคะ นี่นะคะ เจาะกินหมดเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ พ่อควานแม่ควานก็พา พ่อพ่อแม่แม่ FC มาเที่ยวชมบ้านของพ่อควานแม่ควานนะคะ ของครอบครัวพลายแก้วนะคะ นี่ก็ห้องของพ่อควานแม่ควานก็ไปหมดแล้วนะคะ โอ้ แตกหมดเลยนะคะ เหมือนบ้านร้างเลยนะคะ นี่นะคะด้าน